ผมเจอแล้วที่นี่แหละที่ชาวตลาดน้อยเนี่ยเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวรูจริงๆแล้วก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวปลานี่เองแหละครับ
ครับ จริง
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขายกให้เป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งเลยแหละครับเมนูทีเด็ดเลยก็คงเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็เกี๊ยวกรอบที่มีสูตรรสชาติน้ำจิ้มไม่เหมือนใครละครับ
ครับ กรอบ
นี่ก็คือเมนูเด็ดฮือกวยบะหมี่ต้มยำทั้งแห้งและนะคือเส้นบะหมี่แบนแบบนี้อร่อยมากแล้วครับ
บะหมี่
หมูอบน้ำผึ้งที่อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกัน หอมนุ่ม เสร็จแล้วผมก็จะพาแวะไปกินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆชื่นใจแล้วครับ เดินเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวรูกัน ทางเข้าจะเป็นรูแคบๆแบบนี้แหละครับ เดินโผล่ออกมาหลังร้านมีหลายโต๊ะให้นั่งเลยครับ ที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ จะมีจุดที่ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่สองจุดด้วยกัน ก็คือทางที่เดินเข้ามาแล้วก็หลังร้านนี่แหละครับ น้ำที่นี่จะใช้เป็นน้ำชาหลานๆปิดเทอมก็จะมาช่วยกันเสิร์ฟน้ำข้างหลังผมนี่คือคนนั่งต่อคิวเยอะกันพอสมควรเลยละครับ
หลาน
เกี๊ยวของทางร้านจะมีแผ่นบางใหญ่ กัดเข้าไปจะมีความกรอบบางทำให้กินเพลินครับ ส่วนตัวน้ำจิ้มนี่ยกให้เป็นทีเด็ดเลย มีความข้นหวานน้อยๆ ได้กลิ่นหอมความข้นของก้นกระทะบางๆครับ นี่ครับฮือกวย อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆครับ ชิ้นใหญ่เด้งนุ่มมากบะหมี่เส้นแบนแห้งต้มยำใส่เครื่องมาจุกล้นชามเลยแหละครับ ความอร่อยของบะหมี่เส้นแบนเนี่ยจะมีความหนึบๆหอมๆมันๆพอได้โดนคลุกไปกับเครื่องต้มยำนะครับ โอ้โห กินเพลินจริงๆ กินกับลูกชิ้นปลาแบบต่างๆ โอ้โห อิ่มจุกแน่นอนครับ อย่าลืมสั่งหมูอบน้ำผึ้งเยิ้มๆมากินคู่กัน หมูหอมอย่างนุ่ม จะได้กลิ่นแบบความไหม้เกรียมๆบางๆของซอสคือแบบโอ้โห อร่อย ผมขอเบิ้ลบะหมี่ต้มยำเส้นแบนอีกสักชามนะครับ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบบะหมี่เส้นแบนแบบนี้มาก เมื่อกี้ใส่ถั่วลิสงบดไปพอเจอกับน้ำซุปเครื่องต้มยำจะได้ความหอมมันข้นขึ้นไปอีกครับ แวะมาแล้วก็ต้องกินกันให้คุ้มแบบนี้ เอาให้หายอยากไปเลยครับ ปิดด้วยน้ำชาเย็นๆหอมชื่นใจ เดินจากร้านก๋วยเตี๋ยวรูมาร้านน้ำเก๊กฮวยน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้ครับ ที่นี่เป็นร้านเก่าแก่ที่ต้มน้ำเก๊กฮวยเอง ใส่แก้วยืนกินหน้าร้านแบบนี้แหละครับ โอ้โหอย่างฟิน รสชาติจะมีความหอมไม่หวานมาก แช่เย็นเชียบแบบนี้แหละครับ ชื่นใจจริงๆ ข้างหลังกินน้ำอะไรกันเหรอครับ รู้สึกได้ถึงความเป็นยุค เก้าสิบ ขึ้นมา กระดกไปเลยหมดแก้ว ตามมาลองกันนะครับ